สวัสดีครับผมนายยงสุข บุญเลิศวันนี้จะมาต่อวงจรกึ่งอัตโนมัติแบบหน่วงเวลาครับ
วงจรอะไรนะ
ลมออกจากแหล่งจ่ายลม พี หนึ่ง มาที่จุดต่อร่วมตัวที่หนึ่ง
วาล์วห้าสองแบบใช้ลม
แล้วเอามาที่ขั้ว
ที่วาล์วสามสองแบบ
P ของวาล์วสามสองแบบปุ่มกดกับด้วยสปริง แล้วมาจุดต่อร่วมตัวที่สอง
ลม
แล้วมาที่ขั้ว P ของวาล์วห้าสองแบบใช้ลม
มาที่กระบอกสูบสองทาง
ออกจากจุดต่อร่วมตัวที่สองมาที่ขั้ว P ของหน่วงเวลา
ลมออกจากขั้วบีครับของวาล์วห้าสองใช้ลม
เมื่อกดเมื่อกดปุ่มจะทำให้ขั้ว
มาที่กระบอกสูบสองทางด้าน แรงใจลม
P เชื่อมต่อกับขั้ว A แล้วเอามาที่ขั้ว Y ของวาล์วห้าสองแบบใช้ลม
อันนี้อันนี้วงจรที่อะไร
แล้วมาที่ขั้ว A ของวาล์วห้าสองแบบใช้ลม มาที่ลูกกลิ้ง
วงจรอะไรวะ อันนี้วง เวลาที่เองต่อไปแล้วอ่ะทางสุดท้ายอ่ะ
มาที่จุดต่อร่วมเอามาที่ ขั้ว เอ หนึ่ง ของเกจวัด
อ๋อเข้าใจแล้ว เออ
แล้วเอามาที่ลูกกลิ้ง
นี่แล้วก็มานี่ใช่ไหม
มาที่ไพลอต
ตัวที่สองมานี่
ของหน่วงเวลา
อันนี้อันนี้ A เหรอ
ถ้าไม่ได้พูดอะถ้าพูดว่าสามสองแบบลูกกิ้ง
อ๋อ แล้วไม่มีขั้วเหรอ
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองขั้วมี
แล้ว
ไม่ได้
เอามาที่ขั้ว Z
อันนี้ก็มานี่
ของ วาล์วห้าสองแบบใช้ลม มาที่ขั้ว A ของหน่วงเวลา
ไปที่
แล้วมาที่ขั้ว เอ หนึ่ง เอ สอง ของเกจวัด มาที่กระบอกสูบสองทางด้านซ้าย
งงอะไรวะ
แล้วมาที่ขั้ว B ของวาล์วห้าสองแบบใช้ลม แล้วมาที่กระบอกสูบสองทางด้านขวา
นี่ตัวซ้ายก็ซ้ายตัวขวาก็ขวาจำไว้แค่นี้
ขอบคุณครับ